สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีสินค้าคุณภาพเยี่ยมมาแนะนำสำหรับใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์จัดเก็บ หรือขนส่งที่แข็งแรง ทนทาน และใช้งานได้หลากหลาย ต้องนี่เลยครับ ตะแกรงเหล็กพับเก็บได้ จุดเด่นของสินค้า รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 500 กิโลกรัม ไปจนถึง 800 กิโลกรัม ไม่ว่าจะใส่ผัก ผลไม้ หรือสินค้าหนักๆ ก็เอาอยู่ มีให้เลือกหลายขนาดทั้งไซส์ S M และ L ตามความต้องการของคุณ ลวดเหล็กหนา 4.8 มิลลิเมตรและ 6 มิลลิเมตร ชุบแกลวาไนซ์ กันสนิมใช้งานได้ยาวนาน ช่องตาเหล็กมีให้เลือกทั้ง 5x5 และ 5x10 เซนติเมตร แข็งแรงไม่บิดงอ โครงสร้างผลิตจากเหล็กเกรด Q235 มาตรฐานอุตสาหกรรม ฟังก์ชันการใช้งาน พับเก็บได้ วางซ้อนกันได้ถึง 4 ชั้น ประหยัดพื้นที่สุดๆ มีรุ่นที่มาพร้อมล้อ 4 ดัว เคลื่อนย้ายสะดวกไม่ต้องออกแรงยก รองรับการใช้งานกับโฟล์คลิฟต์ได้อย่างปลอดภัย เหมาะกับร้านผัก ตลาดสด โรงงาน หรือใช้ในโกดังขนส่งก็ได้หมด ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของร้านค้า ผู้จัดการคลังสินค้า หรือสายลุยงานหนัก ตะแกรงเหล็กรุ่นนี้คือคำตอบครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้เลยครับ รับรองว่าคุ้มค่า แข็งแรง ใช้งานได้จริงแน่นอนครับ